เจ้าน้องชายของใครบ้างคะที่ไม่แข็ง ไม่สู้ ไม่ทน ให้มากินผลไม้ 2 ชนิดนี้ตามพี่นุกเลยค่ะ 1 เลยค่ะ แตงโม แตงโมจะมีสารซีทูรีน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตในร่างกาย ช่วยทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงตรงน้องชายได้ดีทำให้น้องชายแข็งตัวได้ดีขึ้นนั่นเอง และผลไม้ชนิดที่ 2 นั่นก็คือสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ จะมีสารแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยบำรุงหัวใจและหลอดเลือดให้แข็งแรง ส่งผลทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงน้องชายได้ดี จึงทำให้น้องชายแข็งตัวได้ดีนั่นเองค่ะ ผลไม้ที่ว่ามาจะไม่ได้เห็นผลทันทีที่ทานนะคะ แต่ว่าต้องทานต่อเนื่องเป็นประจำอย่างน้อย 3 เดือนขึ้นไปนะคะสำหรับหนุ่มๆคนไหนที่ไม่แข็งไม่สู้ไม่อืดเป็นเรื้อรังมานาน แต่ไม่อยากทานนานถึง 3 เดือนอยากเห็นผลเร็วขึ้น นุกแนะนำให้ทานสมุนไพรแม็คนั่มพลัสเลยค่ะ กระปุกนี้จะมีสมุนไพรทั้งหมด 9 ชนิดนะคะ สมุนไพรทั้งหมดนะคะ จะช่วยบำรุงหลอดเลือด บำรุงระบบเลือดให้ไหลเวียนไปเลี้ยงน้องชายได้ดีขึ้น เมื่อทานเป็นประจำทุกวันตามสูตรที่พี่นุกบอกจะทำให้น้องชายกลับมาสู้ กลับมาแข็ง กลับมาทน ได้เหมือนตอนหนุ่มๆอีกครั้ง